ไปพี่น้อง ย้ายไปทางพุ้นนะครับผม ปลาก็ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิไปขึ้นกกไม้กกนั่นนะครับ ย่างเลาะเบิ่งหมายก่อนนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อนะครับ พู้นนะครับพี่น้อง สิไปจอบอยู่หม่องมีผักตบชวานะครับ เทื่อปลามันเข้ามาส้นนะครับผม พอได้ซัดกันเนี่ยนะครับ ยังบ่ทันได้ปลาพอโตอยู่นะครับผม <laughs> เห็นปลาค่อน้อยนะครับพี่น้อง ลงไปจ่อย เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นกันเลยนะครับ น้องเฝ้านี่เบิ่งนะครับ สิเป็นจั่งใด นี่ปลาบ่ค่อยถืกนะครับผม นั่นมันสิแม่นปลาอยู่ก็บ่จักเนาะพี่น้อง ไกลครับพี่น้อง ไกล โดนอีกบ่ โดน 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 โดนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไม้สิแตกนะครับ เอาพันไว้หั่นนะ เดี๋ยวลง จั่งลงเอานะครับพี่น้อง ใส่ลูกไม้กัน ไม้นี่สวยนะครับผม หุ่นบักลายก็ใส่โลก็กำลังสิจิบ จิบแล้ว ใส่ลูกบ่ทัน ปลายังเห็นแต่เงานะพี่น้อง ขึ้นบ่ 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 โดนบ่หั่น โอ้ โดน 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 สองแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปทางใดบุพี่น้องบัดนี้ สองแล้วครับ สองแล้ว อุ๊ย ดึงไปใส่บู ตัวนี้ก็ดึง ตัวนี้ก็ดึง เป็นกิ่งไม้นะครับผม โอ้โห พี่น้อง ไปบึ้มๆ อยู่ เดี๋ยวยังบ่ยังจั่งลุ้นกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อลูกสองใส่ลูกไว้อีกก่อน อันนี้เป็นลูกเงี่ยงเดียวนะครับผม เดี๋ยวยิงเบิดดอกจั่งลงพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเอานะครับผม เชือกพันกันมานะครับ พ่อลูกสองยิงปลาตัวเดียวกันนะครับ ปลาที่มันดึงสายไปแล้วมันขึ้นบ่อนนะครับ พ่อลูกสองก็เลยซัดเข้าไปอีกนะครับ เชือกเลยไปเกาะกันมานะครับผม สงสัยสิบ่โดนปลาแล้วนะครับผม แต่ว่าลากปลาเข้ามาพี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลงเอากันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นปลาช่อนไซส์ประมาณโล 5 นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอาตัวที่สองนะครับผม ขึ้นต่อกันเลยนะครับ โอ้ ยากจังหน่อยครับ โอ้ นี่นะครับผม ไซส์ปลาโบโบเลยนะครับ ตัวนี้ก็สิประมาณเกือบๆ 2 โลนะครับผม นี่นะครับ ใหญ่นะครับพี่น้อง พอขาเลยนะครับ ตัวนี้ก็บ่ปานใดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่นะครับ ดึงแฮงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับผม พ่อลูกสองใส่เสื้อผ้าก็สิจอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาเบิ่งอีกนะครับผม เทื่อฟลุกอีกนะครับพี่น้อง <laughs> ย่างเลาะหาอีกเก่าพี่น้อง แล้วมีปลานะครับ หม่องนึงนะครับพี่น้อง น่ายืนอยู่นะครับ ห้วยก็ยาวไปพุ้นนะครับผม พ่อลูกสองก็บ่ทันได้เคยไปนะครับ ตามที่เดียวเบิ่งนะครับ ยืนสูงนะครับ อยู่นี่นะครับผม ยืนสูงอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งปลากันนะครับ ว่าสิมีบ่นะครับผม เรียกพี่น้อง ขึ้นไวคัก <laughs> ปลาหยังวะ เห็นแต่เงานะครับพี่น้อง ขึ้นแล้วจิบแล้วลงนะครับ บ่โดก็ช่อนนะครับผม พ่อลูกสองก็บ่มั่นใจคือกัน ไวคัก โอ้ ปลาช่อน ติดหาง โอ้ ใส่สวยอยู่ตัวละพี่น้อง บ่ขาดบ่เนาะ ลงไปเอากันครับ นี่นะครับตัวหนึ่ง ช่อนนะครับ ต้องเจอแบบสวนอย่างไวนี่แล้ว มันจังสิได้กินปลาแบบนี้ โอ้โห ฟังกะสั่น เพราะนั้นยังเข้าหางนะครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับ เข้าหาง บ่เข้าหางจังได๋เนาะพี่น้อง จิบปั๊บก็ลงโลด แนมนำก็สิบ่ทัน มื้อนี้บ่ได้เอาฮอดถุงมานะครับพี่น้อง โอ้โห แต้มนี้บ่ได้ถ่ายนะครับพี่น้อง แต้มนี้บ่ได้ถ่าย พ่อลูกสองซัดก่อนนะครับ อันนี้ก็ถ่ายบ่ทันนะครับ บ่ได้เอามาใส่ในกระเป๋าเลยนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวกลับเมือบ้านพ่อลูกสองสิไปซักอยู่นะครับ เพราะว่าบ่ได้ซักโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ พ่อลูกสองก็สิย่างไปนี่นะครับพี่น้อง ย่างไปจนละฮอดรถพุ้นละ เดี๋ยวยังสิไปสรุปแต้มอยู่รถเลยนะครับ ตอนกลับนะครับ ติดหางนิดเดียวนะครับ นี่ครับ สวยครับผม นี่ปลาตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ตัวเมื่อกี้นี่บ่ถืกนะครับ โดนครับ ตัวใหญ่บ่ถืกนะครับผม แต่ว่าตัวน้อยโดนดีคัก ใกล้จะขาดแล้ว น้ำลึกๆ ก็ถืก แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่โดน ลำบากจักหน่อย เรียบร้อย แจ๋ว นี่นะครับ ใส่น้อยก็เอาครับ แจ๋วแล้ว ตัวรุ่นแข่งนี่บ่โดนนะครับ <laughs> เซียนปลาป่นบ่มื้อนี้ แต่ว่าก็ได้อยู่แล้วนะครับผม ใหญ่ก็ได้ ยอดครับ โดนบ่บุ โอ้ โดน โดนแล้ว เซียนปลาป่นมื้อนี้ <laughs> ปลาป่น ปลาป่น มันได้จังซี่นะแม่ โอ้ โอ้ ขาด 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 โอ้โห โอ้ นี่ <laughs> โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวแบบนี้ บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง เซียนปลาป่นนี่ โอ้ นี่นะครับ เก็บคือเก่า ในกระเป๋านี่แหละ หม่องเดิม ปั๊บ เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองออกมาให้เบิ่งนะครับผม มีแต้มหนึ่งนะครับ แต้มที่สองนะครับ พี่ใหญ่ครับ แต้มสามครับ ตายแล้ว แต้มสี่ครับ แต้มห้าครับ นี่บ่ นี่ แต้มหกครับ โอ้ ยังโดดดีๆ อยู่ตัวนี้ นี่นะครับพี่น้อง ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แต้มนี้สวยงามกว่าหมู่นะครับผม ใส่โบเลยนะครับผม บ่ทันตายนะครับ แต่ว่าใกล้สิแข็งแล้ว เป็นชิงแข็งนะครับ แล้วก็ใส่รองลงมานะครับ ก็สิประมาณโล นี่นะครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับ แล้วก็ใส่ป่นสามแต้มนะครับพี่น้อง นะครับ ครับ คลิปนี้พ่อลูกสองก็ขอลากลับบ้านแล้วนะครับผม ค่ำแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับแต้มในมื้อนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนนี่เด้อครับผม คลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ